สวัสดีค่ะ วันนี้ วี วี่ News จะพามาเปิดประวัติคลอดีนอทิตยา คลอดิน อทิตยาคือใคร วันนี้นะคะเรามาดูซิว่าประวัติอดีตหวานใจพลอย เฌอมาลย์ เป็นยังไงบ้างนะคะ เรามารู้จักคลอรีนอทิตยา สาวสวยอดีตหวานใจพลอย เฌอมาลย์ ประวัติของเธอนะคะ ประวัติคลอดีนอทิตยาเครก อดีตแฟนของนักแสดงสาวพลอย เฌอมาลย์ เธอคนนี้คือใครมีผลงานอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ เรียกได้ว่ากำลังได้รับความสนใจอย่างมากณเวลานี้สำหรับคลอดีนอทิตยาหรือเครกนะคะ อดีตแฟนของนักแสดงสาวพลอย เฌอมาลย์หลังจากหายหน้าหายตาไปนานหลังจากมีข่าวเลิกลากันได้พักใหญ่ล่าสุด คลอดีนได้ไปออกรายการรายการหนึ่งนะคะ โดยมีบางช่วงเผยว่า ได้รับการติดต่อให้มารายการเมื่อสองเดือนที่แล้ว แต่ตอนนั้นร่างกายยังไม่พร้อม ร่างกายพังมาก เพราะไม่ดูแลตัวเองเลยนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วแข็งแรงแล้ว ถามว่าตอนนี้อยากมีความรักใหม่ไหม ตอนนี้คิดอยู่ว่าอยากจะโสดให้นานที่สุดเท่าที่จะโสดได้ และเรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์นั่นก็คือการนอกใจนะคะ น้องคอรีนบอกว่าเรื่องที่ตัวเองรับไม่ได้ก็คือ การนอกใจนั่นเองนะคะสำหรับประวัติคลอดีนอทิตยา คลอดีนอทิตยาเครกหรือมะลิฮอร์โมนวัยฮอร์โมนวัยวาวุ่น สาม เกิดวันที่ สิบสาม มิถุนายน พศสองห้าสี่สอง นะคะ คอรีนเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน ปัจจุบันคอรีนอายุ ยี่สิบสี่ ปีเกิดที่ประเทศไทย ต่อมาเมื่ออายุได้ แปด ขวบนะคะ ก็ได้ไปศึกษาต่อที่อเมริกา ก่อนจะกลับมาเมืองไทยตอนอายุ สิบสี่ ปี ศึกษาที่โรงเรียนศรีวิกร สำหรับชีวิตในวงการบันเทิงของคอรีนนะคะ คอรีนเริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวดกิจกรรมค้นหานักแสดงหน้าใหม่ในโครงการฮอร์โมน The Next Gen ความสามารถโดดเด่นจนโดนใจคณะกรรมการทำให้ติดหนึ่งในสิบสองคนจนกระทั่งได้รับ มาได้รับบทเป็นมะลิในซีรีส์วัยรุ่นชื่อดังฮอร์โมนสาม The Final Season หลังจากนั้นคลอดีนมีผลงานการแสดงนะคะ แล้วก็ผลงานอื่นๆตามมาอีกเรื่อยๆ ในฐานะนักแสดงสังกัดนาดาวบางกอก จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกสี่ ทางนาดาวได้ออกประกาศ สิ้นสุดสัญญาการเป็นนักแสดงของคลอดีน เพราะมีความมุ่งมั่นที่จะไปศึกษาต่อ และเริ่มทำธุรกิจส่วนตัวที่เธอต้องการ ซึ่งในปัจจุบันเธอก็หัน หันเหมาเป็นดีเจเปิดเพลง เพราะเธอมีความชื่นชอบในด้านนี้นะคะ ส่วนผลงานซีรีส์ ผลงานซีรีส์และผลงานละครโทรทัศน์ของคลอดีนนะคะ ก็จะมี ซีรีส์เรื่องฮอร์โมน ฮอร์โมนสาม The Final Season แล้วก็เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนตอนเพื่อนร่วมห้อง Love Song Love Series To Be Continue ตอนพรหมลิขิต ช่องทางการติดตามนะคะสำหรับน้องคลอดินอทิตยาก็จะติดตามเธอได้จาก Instagram นะคะ คลอดีน ค่ะหลังจากนะคะหลังจากที่ได้เลิกนะคะ เลิกกับคุณพลอย เฌอมาลย์นะคะน้องคลอดีนก็ฮีนใจนานถึงสองเดือนนะคะคำว่าฮีนใจก็คือดูแลตัวเองนะคะรักษา ความรู้สึกรักษาใจดูแลตัวเองนะคะให้ ให้มีความสุขขึ้นมาอะไรประมาณนี้ดูแลตัวเองนั่นแหละค่ะคือการฮีนฮีนใจนานสองเดือนเผย นะคะคอรีนก็ได้มาเปิดใจนะคะ แล้วก็มาเผยว่าชอบผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ คอรีนเปิดใจเรื่องความรักนะคะหลังเลิกกับพลอย เฌอมาลย์ฮีนใจนานสองเดือนเผยจริงๆแล้วชอบผู้หญิงหรือผู้ชายตัวเองก็ลั่นว่า รับไม่ได้ที่สุดก็คือการนอกใจนะคะเรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปนานสำหรับคอรีนอทิตยาเครกนะคะ อดีตแฟนของพลอย เฌอมาลย์นะคะ หลังจากที่มีข่าวเลิกลากันได้พักใหญ่ในขณะที่อีกฝ่ายล่าสุด เปิดตัวเริ่มต้นกับการรักครั้งใหม่เรียบร้อยแล้ว แต่ล่าสุดนะคะเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหก คลอดิน อทิตยาก็ออกมาเปิดใจในรายการรายการหนึ่งนะคะ โดยผ่านทางช่อง YouTube เผยถึงเรื่องราวความรักที่หลายคนอยากรู้แล้วก็อัปเดตชีวิตล่าสุดนะคะ คลอดินก็เล่าว่าหายไปฮีลใจตัวเองนานสองเดือนไปอยู่บ้านพ่อแม่ที่ภูเก็ตนะคะ เพราะช่วงนั้นรู้สึกว่าไม่สามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ดีเท่าที่ควรนะคะ นอนไม่ตรงเวลา กินข้าวไม่ตรงเวลา สมองคิดมากตลอดเวลา ก็เลยอยากไปเข้าแคมป์ดีท็อก ทำสมาธิโยคะอะไรแบบนี้สักสองเดือนจะได้ reset ตัวเองใหม่ ถามว่าตอนนี้อยากมีความรักไหม สาวคลอดินก็ตอบว่าตอนนี้คิดอยู่ว่าอยากจะโสดให้นานที่สุดเท่าที่จะโสดได้ เพราะว่าเวลาเรามีความสัมพันธ์กับใคร เราก็อยากจะให้เขามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วถ้าเราให้ทั้งหมดนั้นไม่ได้ เราก็จะรู้สึกไม่ดี ก็เลยอยากรอให้พร้อมก่อน ตอนนี้ยังไม่พร้อมทั้งด้านทาง ทั้งด้านอารมณ์และจิตใจด้านร่างกายด้วย เราอยากจะเป็นตัวเราที่ดีที่สุดก่อนจะเริ่มสัมพันธ์กับใคร แต่ถ้ามันจะมีก็มีก็ต้องรอดูกันต่อไป คลอดีนนะคะยังไม่ได้เปิดใจถึงมุมมองเรื่องความรัก ถึงสิ่งที่เจ้าตัวรับไม่ได้ที่สุดหากเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ว่า เรื่องที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือการนอกใจ คลอดีนเป็นคนเซนซิทีฟมาก เวลามีอะไรไม่ดีเข้ามาในชีวิต คลอดีนก็จะดิ่งไปเลย จะอยู่คนเดียวทำงานไม่ค่อยได้ คลอดีนก็เลยหลบไปฮิวใจตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็กลับมาแล้ว นอกจากนี้ คลอดีนยังได้เปิดเผยในรายการรายการหนึ่งอีกนะคะ ว่าจริงๆแล้วชอบผู้หญิงหรือผู้ชาย โดยเจ้าตัวก็ตอบว่าตั้งแต่เด็ก เหมือนมีแววจะชอบผู้หญิง แต่ก็ชอบผู้ชายด้วยนะ ขึ้นอยู่กับเขาเป็นคนยังไงทั้งนิสัยและพลังงานในตัวเขาที่เรารู้สึกได้ และอยากให้คนที่สื่อสารกับเราได้ดี คุยกันรู้เรื่อง เพราะเราสื่อสารไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ที่สำคัญคือมีความชอบเหมือนกัน และยังบอกอีกว่า ถ้าชอบใครก็ต้องแสดงออกให้เขารู้ และเขาก็จะรู้เลยว่าเราชอบนะคะ สำหรับน้องคลอดินนะคะก็ได้ไปฮีลใจตัวเองรักษาแผลใจดูแลตัวเองนะคะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะหลังจากที่ได้เลิกลากับนักแสดงสาวอย่างพลอย เฌอมาลย์นะคะซึ่งอีกฝ่าย เขาก็ไปมีแฟนใหม่แล้วก็เปิดตัวแฟนใหม่แล้วเรียบร้อยสำหรับน้องคลอดีนตอนนี้ก็ ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ต้องติดตามต่อไปนะคะว่าน้องจะคบกับใครอะไรยังไงและมีผลงานอะไรบ้างนะคะ แต่ถ้าใครต้องการติดตามถามข่าวน้องก็ติดตามได้ที่ Instagram ของน้องนะคะ สำหรับน้องคลอดีน สวัสดีค่ะ ซึ่งนะคะจากกรณีที่นักแสดงสาวคลอดีนอทิตยาได้มาเปิดใจผ่านรายการดังรายการหนึ่งนะคะหลังหายหน้าหายตานานสองเดือน พร้อมเผยเรื่องหัวใจว่าตั้งใจจะโสดให้นานที่สุด และก็บอกอีกว่าสิ่งที่รับไม่ได้ที่สุดในความสัมพันธ์ก็คือการนอกใจ จนทำให้นะคะทำให้ชาวเน็ตโยงไปถึงรักครั้งเก่ากับนักแสดงสาวรุ่นพี่ อย่างพลอย เฌอมาลย์ที่เลิกลากันไปก่อนหน้านี้จน หน้านี้จนวิจารณ์กันสนั่นนะคะต่อมาสาวพลอย จะออกมาโพสต์อินสตาแกรมว่าได้เห็นและรับรู้แล้วรอฟังจากทางพี่พลอยนะคะเร็วๆนี้ จะได้ออกมาพูดบ้างละ แฮชแท็ก not cool ทำเอาขาเมาส์หูผึ่ง ตาลุกกันสุดๆมองว่าหรือจะเป็นฟาดคืนที่อดีตแฟนสาวพูดในรายการดังหรือไม่นะคะ ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองห้าหกหก เมื่อเข้าไปส่องกระแสการพูดถึงข่าวดังกล่าวก็มีชาวเน็ตซัดกันนัว เสียงแตกออกเป็นสองฝั่งทั้งทีมคลอดีนและทีมพลอย โดยฝั่งหนึ่งมองว่าเลิกกันไปนานแล้วทำไมคลอดีนถึงยังออกมาพูดเรื่องนี้ ให้คนเข้าใจผิดว่าพลอยนอกใจ ทำทัวร์ลงและถูกชาวเน็ตด่าเพียบสมแล้วที่พลอยต้องออกมาฟาดคืนเพื่อปกป้องตัวเองแต่อีกด้านก็มองว่าพลอยร้อนตัวในเมื่อคลอดินไม่ได้พาดพิงถึงใครเลย ขณะที่นะคะฝั่งแฟนคลับของพลอยก็ได้โต้คืนว่า แม้คลอดีนจะไม่ได้พาดพิงถึงแต่ก็ทำให้คนเข้าใจผิดไปแล้วจนพลอย ถูกด่าซึ่งชาวเน็ตอีกด้านก็สวนกลับไม่แพ้กันว่าตั้งแต่เลิกกันใหม่ๆเพื่อนของพลอยออกมาโพสต์ลอยๆหาแฟนใหม่ให้พลอยว่าขอคนรักเดียวใจเดียวแบบจริงใจ รักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีก จนคนเข้าใจผิดและทำให้คลอดีนโดนด่าไปเหมือนกัน ชาวเน็ตยังมองอีกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของคนสองคนให้เขาเคลียร์กันเองดีกว่าส่วนคนที่ต้องโดนฟาดน่าจะเป็นชาวเน็ตบางรายที่โยงกันไปเองและด่าทั้งคู่จน เรื่องบานปลายมากกว่า งงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับชาวเน็ตนะคะรักใครชอบใครธรรมดาแหละค่ะก็ต้อง ปกป้องคนนั้นนะคะ เราก็ เป็นกลางนะคะสำหรับ วี วี่ News ก็ก็คือพูดข่าวไปตามที่เขาลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของดารานักแสดงนะคะที่มีชื่อเสียงทั้งคู่นะคะยังไงถึงแม้ว่า เลิกลากันไปแล้วนะคะก็ขอให้เป็นเพื่อนร่วมงานเพื่อน ร่วมวงการที่มีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะมีอะไรก็เคลียร์กันก็ขอให้จบลงด้วยดีนะคะ สวัสดีค่ะ